สวัสดีครับ คลิปนี้สอนใช้เครื่องคิดเลข Sharp CS 2194 นะครับ คือ Sharp กับ Casio เนี่ย การใช้งานมันจะต่างกันนะครับ ที่มันเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันหลักๆ ที่มันเหมือนกันก็คือดาวเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ GT เนี่ยก็คือเป็นรวมดาวครับ ก็เหมือนกัน แล้วปุ่มสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นการรวมยอดก็เหมือนกัน แต่การใช้งานอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนแรกผมใช้ Casio เนี่ย แล้วผมมาใช้ Sharp เนี่ย ผมก็จะงงมากเลยว่าเครื่องมันเสียหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ ก็มาดูกันว่าการใช้งานมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนแรกเราก็เปิดมาที่ฝั่งปริ้นนะครับ ตัว P ก็คือปริ้นถ้า P อันสุดท้ายเนี่ยมันจะปริ้นบวกจะระบุ item เรียงนับยอดให้ว่ามีกี่ตัว ส่วนอันนี้เลื่อนมาที่ GT นะครับ และตรงนี้ก็A ก็ไม่รู้เป็นอะไรครับ ก็เลื่อนประมาณตามนี้ละกัน มาดูกันนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเรากดดาวก่อนเลยทีหนึ่ง ดาวก็คือเป็นการสรุปยอดนะครับแต่เอาชัวร์จริงๆนะ เอาชัวร์เปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ยกด GT ก่อน กด GT แล้วก็กดดาว อันนี้อาจจะไม่ต้องเข้าใจว่าทำไมแต่ให้กดตามนี้ไปก่อน แล้วพอเราจะใช้นะครับ เราก็กดง่ายๆก็คือ1บวก2บวก3บวก อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดดาว มันก็จะรวมยอดออกมาให้เป็น6นะครับ อันนี้คือพอเรากดดาวแล้วเนี่ย ให้จำไว้ว่า พอเรากดดาวแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกรวมยอดมาเป็นเลข6เลย เลขอื่นเราไม่สนใจละ สรุปมาว่า6ดาว ตอนนี้เรามี6ดาวอยู่แล้ว ถือเป็น1กรุ๊ปเราหากรุ๊ปที่2นะครับ2บวก3บวก4บวก ก็ได้ แล้วก็กดดาว เนี่ย2 3 4เป็น9ตอนนี้เรามี2กรุ๊ปแล้วกรุ๊ป6กับกรุ๊ป9เราก็สามารถจะสรุปบิลได้ละเป็น GT GT เนี่ยก็จำเป็นว่าเป็นรวมดาวแล้วกันครับ ก็คือเอาดาว2อันมารวมกันก็คือ6กับ9มารวมกัน ก็เป็น15อันนี้คือแบบวิธีการใช้แบบง่ายสุดนะครับ แล้วเรากดดาวเพื่อเคลียร์เครื่องนะครับ คราวนี้จะเป็นการคูณนะครับ เราเอาเป็น2คูณ3บวก ก็เป็น6ดูนะครับ2คูณ3เป็น6อีกอันนึงเป็น4คูณ5บวก มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็น4คูณ5ก็เป็น20ตอนนี้ หลังจากเคลียร์เครื่องแล้ว เรามี6กับ20เรารวมดาวเลยก็ได้ รวมดาวก็คือ GT ก็คือ26 26กับ20เป็น26นะครับ แล้วเรากดเคลียร์เครื่อง คือกดดาว แล้วว่ามันจะมีความสับสนนะครับ ถ้าเราจะเอา คราวนี้เป็น แบบยากขึ้นนิดนึงนะครับ1บวก2บวก3บวก ดาว5คูณ4อีกอันนึงเป็น5คูณ4 5คูณ4บวก ตอนนี้เรามียอดรวมเป็น6ดาว กับ20ดาว นะครับ เรารวมยอดก็กด GT ก็จะเป็น26นะครับ กดดู ก็เป็น26ถูกต้อง คราวนี้ จะมียากกว่านั้นอีกครับ ก็คือเป็น5 4คูณ5บวก4คูณ5บวก เป็น20แล้ว อันนึงเป็น2บวก3บวก2บวก3บวก แล้วก็ดาว
แกล้งทำเป็นไม่รู้
ก็ตอนนี้เราจะมีดาวเป็น20ดาว
น้อยใจ
กับ5ดาว รวมกันรวมดาวก็ต้องเป็น25นี่ถูกต้อง กดล้างเครื่อง คราวนี้อาจจะยากขึ้นมาอีก4คูณ5บวก2บวก3บวก
ช็อกโกแลตกล่องใหญ่
แล้วเราลองรวมดาวดูนะครับ4คูณ5บวกได้20ดาว2บวก3บวกอันนี้เรายังไม่กดดาวเพื่อสรุปนะครับลองกด GT ดู มันจะออกมาเป็น20ตัวเดียวครับเพราะว่าเราสรุปดาวไว้ตัวเดียว เห็นไหมครับมันจะเป็นแค่20แล้ว เรากดเคลียร์เครื่อง พอเรากดเคลียร์เครื่องเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ศูนย์นะครับ แสดงว่ามันมียอดค้างอยู่ในเครื่องครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าผมงงหลายรอบแล้วเพราะมันต่างกับคาซิโอ พอเรากดเคลียร์เครื่องกดดาวเพื่อเคลียร์เครื่องอ่ะมันขึ้นมาเป็น5แสดงว่าในเครื่องมีตัวเลขหลงเหลืออยู่ก็คือ2กับ3ก็คือเป็น5ฉะนั้นอ่ะอย่างเงี้ยหมายความว่า ตอนเนี้ยส่วนที่อยู่ตรงนี้ขึ้นไปทั้งหมดอ่ะมันไม่มีค่าแล้ว ในเครื่องจะมีแค่5ดาวอยู่ตัวเดียว นะครับ แล้วก็4บวก6บวก เป็น11กดดาว เป็น11ดาว ตอนนี้เรามี5ดาวกับ11ดาว เรารวมดาวเป็น16เป็น16รวมดาว นะครับเรากด ดาวเพื่อล้างเครื่อง ถ้ากดดาวเพื่อล้างเครื่องแล้วมันเป็น0เนี่ยแสดงว่าในเครื่องไม่มีข้อมูลอะไรเหลืออยู่ละ แสดงว่าเรา ใช้งานได้แบบ สะดวกละ คือเริ่มต้นใหม่กันหมด ให้จำไว้ว่า ถ้าเรากด G ดาวเมื่อไหร่เนี่ยครับ ไอตัวเลขก่อนหน้านั้นที่มันเป็นดาวที่เรารวมยอดไว้อะ มันจะออกมาเป็น G ดาว แล้วดาวย่อยอ่ะก็คือจะถูกยุบสลายไปหมดละ รวมถึง G ดาวด้วย G ดาวด้วยก็คือ อย่างอันเนี้ยหมายถึงว่า 16 G ดาวเนี่ย 16 G ดาวเนี่ยก็คือหมายความว่า ยอดดาวย่อยทั้งหมดอ่ะมันไม่มีละ แล้วถ้าเกิดกดดาวเฉยๆแล้วเป็น0เนี่ยแสดงว่าในเครื่องไม่มีตัวเลขอะไรเหลืออยู่ละ อีกทีนะครับ ผมจะทำแบบให้มีตัวเลขเหลืออยู่ในเครื่อง1บวก2บวก2 1บวก2 3บวก แล้วเราไป5คูณ6บวก เป็น30ดาว30ดาวคราวนี้เราเอา6บวก4บวก อันนี้จะยากตรงที่ว่า1กับ23ยังไม่ถูกใช้นะครับ ที่ถูกใช้แล้วอ่ะคือ5คูณ6เท่ากับ30ดาว ตัวเนี้ย1กับ23ยังเก็บอยู่ในเครื่อง30ดาวถูกสรุปแล้ว6กับ4อยู่ในกระบวนการนะครับ เรากดดาว มันจะเป็น10ดาว ฉะนั้นถ้ากดเรากด G ดาวเนี่ยมันจะเอา30กับ10มารวมกันเป็น40 G ดาว แต่ กดดู เป็น30กับ10เป็น40 G ดาว แล้วคราวนี้เรากดดาวดูอีกทีนึงครับ0เคลียร์ละ หมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าเราเป็นเคสเนี่ย1กับ23เนี่ย คือ มันถูกละเลยอ่ะคือมันเหมือนไม่มีค่ามันไม่มาถูกรวมมาอะไรเลย นะครับ อันเนี้ยต้องระวังมากๆเพราะว่าตอนแรกผมก็งงกับเครื่องคาซิโอเพราะว่า เอ้าพิมพ์ไปแล้วแต่ว่าค่าถ้าพิมพ์1บวก23บวกแล้วก็5คูณ6บวก เพราะว่าพอเป็นตัวคูณกันเนี่ยมันเป็นดาวสรุปนะครับแต่จะไม่รวมยอด1กับ23ฉะนั้นในเคสนี้1กับ23ก็คือเหมือนไม่มีค่าอะไรเลย1กับ23จะมีค่าก็ต่อเมื่อ มาดูอย่างนี้อย่างเงี้ยจะมีค่าเช่น5คูณ6บวก2คูณ3บวก อันนี้มี30ดาวกับ6ดาวเป็น36ดาว เรากด1บวก2บวก นะครับ30เนี่ยชัวร์ๆแล้วเก็บอยู่ในเครื่อง6ชัวร์ๆอยู่ในเครื่องสรุปแล้วด้วยเป็นถ้ากด G ดาวจะเป็น36 G ดาว1กับ2มันจะถูกเก็บไว้ในเครื่องแบบซ่อนเร้น ลองดูนะครับ36 G ดาว
ปีผอม
ถูกต้อง 1กับ2ยังอยู่ไหมยังอยู่ในเครื่องไหมมันอยู่ครับ เพราะเรากดดาวเนี่ย
5 ปีแก่
1 กับ2เท่ากับ3 ดาว
แต่กูรู้สึกว่ากูแก่มากไปเลย 2-3 ปีเนี่ย
มันหลบซ่อนอยู่ในเครื่อง แล้วเรากดสูตรอีกทีหนึ่ง
ปีนี้ปีสองปีแก่เลยนะ
เครื่องก็ยังไม่เคลียร์นะครับ ยังไม่เคลียร์เพราะอะไรเพราะว่า มันปุ่มเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปุ่มเคลียร์เครื่อง
แก่มากแต่ตอนนี้แก่มาก
มันเป็นปุ่มบันทึกดาวเท่านั้น ก็คือถ้าตอนนี้ถ้าเรารวมดาวอ่ะ มันจะได้3ดาวกับ0ดาวบวกกัน เดี๋ยวลองหาอีกดาวหนึ่ง
นะพอลงนี่นายนะ
5บวก6บวก
นี่นาย
ดาวเป็น11ดาว ถ้ารวมกันกด G ดาวมันจะเป็น3ดาว0ดาวกับ11ดาวเป็น
สวยอะนะ นี่ตอนนี้
14 ดาว
ถ่ายมาถ่ายตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้แต่โตแล้วมันเปลี่ยน
เป็น 14 G ดาวถูกต้อง เรากดดาวใหม่
โตแล้วมันเปลี่ยน
ตั้งค่าเครื่องใหม่นะครับ
มันไปทางชีผิว
คราวนี้จะเป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เป็นการรวมค่า ซึ่ง เดี๋ยวผมกดให้ดูคร่าวๆ1บวก2บวก3บวก กด
ยังไง
สี่เหลี่ยม1บวก2บวก3บวกสี่เหลี่ยมเป็น6 6สี่เหลี่ยม6สี่เหลี่ยมเป็นการรวมผลรวมของที่บวกมาทั้งหมดก่อนหน้านี้
ปี
ก็คือ1 2 3จะถูกลบไปละ เป็นเอายอดสรุปเป็น6
คือตอนนี้เราคือผอมด้วยไงช่วงนี้ผอมด้วย
นะครับ เราเอาบวกใหม่บวกเพิ่ม2บวก5บวก
ผอมด้วย
2บวก5บวกถ้าเรากดสี่เหลี่ยมมันจะกลายเป็น6
ก็เลยคิดว่า
2 5ก็เป็น
ปีนี้ กูรู้ว่าจะลองไว้
13กดสี่เหลี่ยม มันจะกลายเป็น13ดาว ถ้าเราได้ข้อสรุป13ดาวมาแล้วเนี่ยไอ้ตั้งแต่5ขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ไม่มีค่าละจำแค่13ดาวอย่างเดียว
ทีถ้าทำงานร้อนทีก็ลวกเลย เพราะว่ามัน
13ดาว
แก้มอะไร
5 บวก
แก้มมันจะ
แล้วลองรวมดาวดู
อะไรเงี้ย
กดดาวนะครับ13ดาว5บวก เป็น18ดาวก็คือ13สี่เหลี่ยม5บวกกลายเป็น18ดาวก็คือ จำง่ายๆว่าตัวสี่เหลี่ยมนะเป็นการรวมยอด แต่ยังไม่ได้สรุปนะครับก็ถ้า13สี่เหลี่ยมเรามองเหมือนว่ามันคือ13บวก5บวกเพิ่มเข้าไปกดสรุปดาวก็เป็น18ดาว
หัวเกิด
ก็สรุปว่า สี่เหลี่ยมเนี่ยถ้าไม่ชำนาญอย่าไปใช้ ยกเว้นว่าคุณจะคล่องละ รู้เงื่อนไขการทำงาน แล้วก็การจะรวม ย่อยๆอ่ะเช่น1บวก2บวก3บวก5คูณ6บวก ถ้าคุณกดอย่างนี้นะ1 2 3ข้างบนไม่มีค่าเลย ไม่ถูกเอามาคิดใดๆทั้งสิ้น เครื่องมันล้างไปหมดเลย เพราะว่าพอ5คูณ6อ่ะมันจะเป็นดาวสรุป ก็คือมัน ไอตอนเนี้ยเครื่องสรุปมันเป็น30ละ1 2 3ไม่มีค่า จริงไหมอ่ะลองดู2บวก3บวกดาวเป็น5ดาว ตอนนี้มี30ดาวกับ5ดาว ถ้ารวมกี่ดาวก็เป็น เฮ้ย
ดู
30
โคตรมากเลย
อ๋อ อันนี้ใช่ อันนี้ล้างเครื่องไม่หมด ถ้าจะล้างเครื่องหมดต้อง G ดาวก่อนนะครับ <laughs> งงตรงเนี้ย53มาจาก30 5แล้วก็18ผมสอนล้างเครื่องแล้วกัน สอนล้างเครื่องนะ ก็คือ กด G ดาว กด G ดาวเสร็จแล้วก็กดดาว ถ้ากด G ดาวแล้วก็กดดาว แล้วมันเป็น0อันนี้คือเครื่อง
ตอนนั้นภาพเลย
เคลียร์หมดแล้ว ไม่มีข้อมูลอยู่ในเครื่องแล้ว คือ sharp มันจะใช้ยากตรงที่แบบว่ามันจะมีข้อมูลเก็บไว้อะ ที่เราอาจจะเผลอไปอะ แต่ว่าถ้าเป็น Casio มันจะมีปุ่ม AC ถ้ามีปุ่ม AC นะ ก็คือพอเรากด AC นะ จะลบข้อมูลทุกอย่างเลย แล้วก็เริ่มกันใหม่ มันก็จะง่าย ฉะนั้นผมสรุปนะครับว่า ถ้าจะใช้งานเนี่ยให้ใช้วิธีนี้ สมมติ1บวก2บวก3บวก แล้วเราต้องข้ามไปเป็นตัวคูณอ่ะ เช่น5คูณ6ใช่ไหม ก่อนถ้าเราใช้แค่บวกเฉยๆเนี่ยบวกไปละ ก่อนจะข้ามไปใช้คูณนะ เรากดสรุปก่อน ให้มันเก็บค่าดาวก็คือ6ดาวไว้ก่อน แล้วก็5คูณ6ดาว เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> 5คูณ ไม่ใช่5คูณ6ดาว เอาใหม่ โทษทีนะครับเคลียร์เครื่อง เคลียร์เครื่อง อัน1บวก2บวก3บวกดาว นะครับ ก็เป็น6ดาว5คูณ6บวก5ถ้าเป็นเครื่องหมายคูณอ่ะ ถ้าใช้การคูณอ่ะ มันจะสรุปไปเลย เสมือนเป็นดาว ตอนนี้มี36ดาว เรากด G ดาว เป็น36แล้วจะเคลียร์เครื่องก็กด0 ถ้าเคสเนี่ยอ่านอย่างเงี้ยคือกดสรุปแล้วกด0แสดงว่าเครื่องไม่มีข้อมูลอยู่ใน จะไม่มีข้อมูลอยู่ในเครื่องแล้วครับ นะครับ อันนี้ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ ถ้ายังงงๆก็ลองดูหลายๆรอบ เพราะว่า ไอ้เนี่ยผมตอนแรกผมก็คิดว่าไอ้เครื่อง Sharp เนี่ยมันเสียหรือเปล่ามันรวนหรือเปล่าทำไม เวลาเรากดสี่เหลี่ยมกด G ดาวกดดวงดาวกดดาวแล้วมันมั่วไปหมดเลย หรือถ้าคุณยังไม่คล่องจริงเปลี่ยนมาใช้พวกลองฝึกใช้ตัว M ก็ได้ครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะไม่สอนนะ เพราะว่านี่คลิปก็ยาวไปแล้ว แต่ว่า ลองดู เดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น ของ Casio ครับ แล้วจะเห็นว่า โอ้โห Casio ใช้ง่ายมาก ลดความสับสนไปได้ครับนะครับ หรือว่าใครมีปัญหาอะไรก็ลองแชทมาถามอะไรก็ได้นะครับ